ด้วยอำนาจบุญเท่านั้นนะ บางเอาลดน้อยถอยลงจะไปรอ อย่าลืมนะพี่น้องก่อนจะไปก็จะกลับ ก็ต้อง20 บาทของท่านนั้นนะอย่างน้อยๆมีมากก็จะต่ำให้100มีน้อยก็จะให้ต่ำกว่า20นะพอดิบพอดีจะ ได้รู้ขาด ให้ไหลมาเทมาเหมือนคงคาบ่อตายอย่ารู้สิ้นรู้สุดถึงจะมีบุตรก็บริสุทธิ์สู่สาวชายจะเลี้ยงคงให้อายุยืนยงเลี่ยมทองมีค่า